ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ เมื่อคืนฝนตกหนัก หนักมากครับ ที่ไหนตกบ้างครับ ที่เดิมบางนี่ตก ตกแบบตกข้าวล้มครับ ตกแบบลมอภิมหาลมเลยอะ เสี่ยเบียร์โทรมาแต่เช้าครับ บอกว่าฝนตกหนัก ข้าวนี่ปูเสื่อหมดเลยครับ น้ำขึ้นอีก ผมนี่ยิ้มเลยครับ ยิ้ม สัปเหร่อ เมื่อวานสัปเหร่อมันเย้ยครับ มันเย้ย มันโทรมาเย้ยผม อีเขียวออกงานครับ คราวนี้ข้าวล้มครับ เดี๋ยวผมเย้ยมันบ้างครับ มึงเกี่ยวไปเลยข้าวล้มๆ <laughs> นี่หน้ากากเราครับ ผมสั่งหน้ามิลเลอร์ครับ ขึ้นหน้ากาก ขึ้นบัลลังก์ เนี่ย ช่างช้างครับ จัดให้ นี่ก็เป็นบัลลังก์ครับ บัลลังก์คุณปู่ครับ เมื่อคืนก็ทำถึง 2 ทุ่มกว่า ผมยังทำอะไรช่วยไม่ได้ครับ มันเป็นงานฝีมือครับ นี่ก็จะประกอบหน้ากากครับ วันนี้ไม่ดีก็อาจจะได้ขึ้นบัลลังก์นะครับ ขึ้นบัลลังก์ แล้วก็ชุดถาด ชุดถาดหน้า ช่างจีนก็ตัดให้เสร็จหมดแล้วครับ นี่เหลือแค่ประกอบ ใจก็อยากให้เปิดโอถึง 3-4 ทุ่มนะครับ มันตรอมใจนะครับ เขาเกี่ยวเอาทุกวันทุกวัน ข้าวก็หมดไปทุกวันทุกวันครับ แต่ก็ข่าวนะครับ พายุเข้าน่าจะถึง 11 หรือ 15 นี่แหละครับ พายุเข้า บางพื้นที่หนักครับ ใครจะเกี่ยวเสี่ยงก็ ผมว่าถ้าจะตากก็ ปีที่แล้วข้าวนาน้าผมนะครับ ข้าวงอกเลยครับ งอกคาลานตากเลย ก็ไม่ไหวครับ เนี่ยเคราะห์ซ้ำกรรมซ้อนครับของชาวนา รถเกี่ยวก็ได้ราคาเกี่ยวเท่าเดิมครับ เราไปขอราคาเพิ่มไม่ได้ครับ เราก็เห็นใจกันครับ ข้าวเกี่ยวง่ายก็อย่าเกี่ยวถูก พอข้าวล้ม ข้าวล้มนี่แดกน้ำมันอีกเป็นเท่าตัวนะครับ ก็ขอให้ช่วย ขอให้ช่วย ขอเกี่ยวราคาเดิม แต่ถ้าข้าวยืนห่างๆ ขอให้ลด เนี่ยครับ มันก็เป็นสุดท้ายรถเกี่ยว ชาวรถเกี่ยวก็รับเคราะห์ ต้องช่วยครับ เราไม่ได้ใจดำขนาด ผมไม่ทิ้งครับ ก็เมื่อวานไปโรงงานมา ไปโรงงานเกี่ยวข้าวโพด บ่าวอัดโทรมา บอกว่าหินก็เยอะ แล้วตอยางก็สูงระดับหัวเข่า แล้วหยอดข้าวโพดมั่วซั่วไปหมดเลยครับ มีรอยรถคันอื่นมาเกี่ยวประมาณสองหน้า แล้วเขาบอกว่าชนตอสองรอบมั้ง เขาเลยขึ้นหนี แล้วเจ้าของไร่ก็มาบอกให้เราไปเกี่ยว แล้วก็เงียบนะ ไม่บอกว่ามีคันอื่นมาเกี่ยวแล้วย้ายหนีเงียบ พอไปถึงก็มันต้องอุ้มข้ามคลองน้ำอีกครับ ทางน้ำไหลครับ อุ้มข้าวโพดเต็มข้างมาเทให้ ผมก็บอกว่าเกี่ยวไม่ได้ไม่ต้องเกี่ยว บางทีก็ต้องสงสารกันครับ แล้วตอยางระดับหัวเข่าขนาดนั้นนะครับ ปากตัวปากนี่หัวบิดตัวละ 4-5 หมื่นนะครับ มันชนมันก็ต้องโดนครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ช่างจะลุมให้หรือเปล่า จะทำอะไรขึ้นได้บ้างครับ เมื่อคืนช่างพาดก็ขึ้นตอหม้อครับ ขึ้นตอหม้อก็นั่งเล่นด้วยกันทำแกทำจนเสร็จนะครับนี่ตอหม้อ ขึ้นตอหม้อบวนข้าว เดี๋ยววันนี้ก็จะส่งเบอร์ไปสั่งสายพานนะครับ ผมจะสั่งสายพานมาลงเองครับ ก็วันนี้ได้ตอหม้อเดี๋ยวก็จะยึดถังอุ้มนะครับยึดถังอุ้ม แต่ช่างไม่ยอมปล่อยเลยครับ แบบงานช่างต้องเชื่อมเองครับ ช่างใหญ่ต้องเชื่อมเองครับ ดูรอยเชื่อม ดูแนวเชื่อม อันนี้ส่วนที่เป็นเหล็กหนา ก็จะประมาณเนี้ยน่าจะออกเยี่ยมลูกค้าอีกมั้งวันนี้ผู้ใหญ่รัก ไปดูลูกค้าที่ชัยภูมิครับ ผมว่าดูแลเกินอ่ะรถออกไปเกี่ยวตั้งแต่ปีที่แล้วครับ ปีนี้ปั๊มมีปัญหาครับ จะไปดูแลให้ครับเปลี่ยนปั๊มให้โอ้โหแกก็บอกขนาดซื้อแค่ชุดบนน่ะแกก็ตามไปดูแลถึงที่นะครับ ไปทดลองเกี่ยวให้ดู ก็ยอมใจครับยอมใจโอ้นี่ทำสวย แต่ว่าช่างเก่งๆน้อยครับ ลูกพี่ใหญ่ต้องจับเองหมดครับ อ่ะรอติดตามครับ